หมออ่ะเคสหนึ่งหมอเราเนี่ยมารับอิสลามแล้วก็ไปเปิดประเด็นกับคุณพ่อคุณพ่อก็เป็นหมอเหมือนกันครอบครัวเป็นหมอทั้งครอบครัวเลยนะครับก็เอาหนังสือทุกศาสนาอย่างที่ผมโพสต์ไปให้คุณพ่ออ่านคุณพ่ออ่านหมดเล่มเลยตอนหลังนี่รายงานมาคุณพ่ออ่านหมดเล่มคุณพ่ออ่านหมดเล่มเลยทีนี้คุณพ่ออ่านหมดเล่มคุณพ่อบอกว่าอยากดูสายรายงานจริงๆอ่ะไปถึงนบีเลยพระอาจารย์ถ้าจริงๆเลยอ่ะที่เป็นสายรายงานเอาการละหมาดก็ได้ถึงนบีเลยไล่ไปเลยเพราะที่พูดมาเป็นทฤษฎีใช่ปะล่ะผมก็เลยไปค้นเว็บฟัตวาของเชคมุนัจญิดมันมีอยู่คำถามหนึ่งประเด็นมีคนมาตั้งประเด็นสงสัยเรื่องไอ้หะดีษบุคอรีมุสลิมว่ามันมีต้นฉบับไหมอะไรต่ออะไรอะไรเงี้ยจะปรับภาษาลายมืออยู่ไหนอะไรเงี้ยเชคมุนัจญิดก็ตอบชี้แจงไปยาวเลยคุณไม่เคยรู้จักเลยเขามีภาษาฉบับลายมืออยู่ที่ห้องสมุดนู้นนี่นั่นไม่รู้เป็นกี่ร้อยต้นฉบับคุณไม่รู้เองอะไรต่ออะไรผมก็ส่งให้หมอดีนะมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วเป็นคนแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วไม่งั้นยุ่งมันมานั่งแปลโอ้โหจะแปลหมดยังไงถูกป่ะแล้วหมอแปลให้หมอจะมาถ่ายทอดให้พ่อฟังยังไงอีกหลายเรื่องดีนะเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วแล้วเรียนหมอรู้ภาษาอังกฤษดีแหละนั่นแหละก็เลยส่งลองอ่านดูกันแล้วกันแล้วผมก็ไปเข้าเว็บไซต์ islamicawareness.org อะไรนะนั้นลึกเลยอันนั้นลึกเลยนั้นไล่โยงสายรายงานให้ดูเลยเป็นรูปธรรมเลยผมก็ส่งไปให้ดูสักสายรายงานหนึ่งกันแล้วกันเขาโยงกันใช่ไหมก็ส่งไปให้คือค้นไปหมดแล้วแหละแต่ว่าบางทีมันอยู่ในภาษาอาหรับภาษาอังกฤษมันจะยากก็แต่ว่าเอาล้อให้นี่ยังมีเป็นภาษาอังกฤษก็เลยส่งไปให้สองลิงก์กันแล้วก็ให้ไปให้พ่อดูอันนี้เล่าให้ฟังว่าไม่ใช่ไม่มีมันมีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกไอ้แนวคลาสสิกอย่างเงี้ยการไล่สายรายงานอย่างเป็นรูปธรรมตำราภาษาฉบับลายมือเลยเนี่ยไม่ต้องห่วงครับมีแน่นอนศาสนาเราเนี่ยไม่ต้องห่วงอัลลอฮ์รักษานะครับอย่างศาสนาอื่นเนี่ยถ้าให้ไปหาฉบับลายมือไม่ต้องพูดแล้วของเราเนี่ยหะดีษยังหาได้ถูกไหมแล้วถ้าเป็นแนวทางอื่นศาสนาอื่นอะไรเงี้ยฉบับมันตั้งแต่คัมภีร์แล้วครับต้นสายรายงานไม่มีนะครับตั้งแต่คัมภีร์แล้วนะครับสายรายงานไม่มีย้อนหลังไปหาพระเยซูหรือหาใครก็แล้วแต่แล้วเราไม่ได้ไปเจอเขาเนี่ยเรารู้ได้ไงเขาสอนอะไรแบบนี้ก็เรียบร้อยถ้าพูดเรื่องสายรายงานนี่จบ